สวัสดีคุณคุณที่รัก คนส่วนใหญ่คิดว่าพวกเขามีอิสระในชีวิต พวกเขาเชื่อว่าพวกเขามีเจตจำนงเสรีตลอดชีวิต และการกระทำของพวกเขาเกิดจากเจตจำนงเสรี สิ่งที่เรียกว่าเจตจำนงเสรีของพวกเขานั้น ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจและความคิด ขึ้นอยู่กับการสะสมในอดีต เหตุในอดีตเป็นผลสืบเนื่องมาจากชีวิตปัจจุบัน เมื่อคุณศึกษาโลกในพิภพเล็กในโลกควอนตัม เมื่อคุณเจาะลึกลงไป คุณจะเห็นว่าชีวิตส่วนใหญ่คาดเดาได้ มันอยู่บนพื้นฐานของกฎ เหตุและผล มันสามารถบอกคุณได้อย่างแม่นยำในเวลาใดที่หัวใจของคุณจะเต้นต่อไป เมื่อเห็นความเป็นจริงของชีวิต หลายคนไม่ทราบว่าสถานการณ์ปัจจุบันของพวกเขาไม่ได้เป็นเพียงผลจากการกระทำในอดีตเท่านั้น เมื่อคุณคิดว่าคุณใช้เจตจำนงเสรีของคุณ จริงๆแล้วคุณเป็นเสมือนของเล่นที่อยู่ในมือของการกระทำก่อนหน้านี้ ซึ่งเกิดจากความคิดของคุณ ชีวิตของคุณไม่ได้วิ่งไปตามความปรารถนาของคุณ มันดำเนินไปตามอดีต การกระทำแต่ละครั้งของคุณ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เชื่อมโยงกับการกระทำก่อนหน้านี้ของคุณ พวกเขาทั้งหมดเชื่อมต่อกัน เสมือนลูกปัดบนเชือก พระพุทธองค์ตรัสว่า การเกิดขึ้นของธรรมะนั้น สิ่งหนึ่งนำไปสู่อีกสิ่งหนึ่ง ผู้คนมักไม่มีอิสระในการตัดสินใจ มีส่วนร่วมในสังคม การตัดสินใจส่วนใหญ่ได้รับอิทธิพลจากผู้ปกครอง โรงเรียน รัฐบาล หรือแรงกดดันจากชุมชน การกระทำของคุณเชื่อมโยงกับการกระทำในอดีต ทุกสิ่งที่คุณทำ ทุกสถานการณ์ที่คุณพบว่าตัวเองมีส่วนเกี่ยวข้องกับอดีต ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง สิ่งที่คุณทำในตอนนี้ จะสะท้อนผ่านประวัติศาสตร์ เช่นเดียวกับระลอกคลื่นในแอ่งน้ำ หลังจากที่มีคนขว้างก้อนหิน การกระทำของคุณจะแผ่ออกไปด้านนอก และส่งผลต่อเหตุการณ์ทั้งใกล้และไกล แต่ละคนเป็นผลของมวลมนุษย์ และเป็นส่วนจำเป็นของทุกสิ่งที่ผ่านไปแล้ว ชีวิตของคุณเป็นผลจากเงื่อนไขมากมาย มีบุญบารมีและปัญญาในอดีต ที่นำพาให้คุณอยู่ที่นี่ ช่วงเวลานี้ ถูกกำหนดโดยทุกสิ่งที่ผ่านไปแล้ว การกระทำของคุณไม่ได้โดดเดี่ยว แต่เชื่อมโยงกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยมีมา ด้วยเหตุนี้การกระทำของคุณจึงเชื่อมโยงกับการกระทำก่อนหน้านั้น พวกเขาทั้งหมดคาดเดาได้ ความเยาว์วัยของคุณถูกกำหนดโดยวัยเด็กของคุณ และอายุของคุณถูกกำหนดโดยเยาวชนของคุณ ทุกอย่างถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าตั้งแต่เกิดจนตาย อนาคตของคุณเป็นเพียงผลพลอยได้จากอดีต อนาคตของคุณถูกกำหนด ปั้น สร้าง และกำหนดโดยอดีตของคุณเท่านั้น ส่งผลให้อนาคตของคุณคาดเดาได้ง่าย นักโหราศาสตร์และผู้อ่านไพ่ยิปซี ส่วนใหญ่ต้องเป็นหนี้บุญคุณคุณ เพราะธรรมชาติของคุณ พวกเขาสามารถทำเงินได้ เมื่อคุณใช้ชีวิตโดยไม่รู้ตัว มันจะเป็นไปตามรูปแบบบางอย่าง มันเป็นภาพสะท้อนที่สมบูรณ์ของอดีตของคุณ นักโหราศาสตร์และนักอ่านไพ่ยิปซีหลายคนเป็นคนที่กำลังเรียนรู้เกี่ยวกับอดีตของคุณ พวกเขากำลังทำนายอนาคตของคุณ โดยอิงจากอดีตของคุณ คุณไม่สามารถเปลี่ยนตัวละคร หรือหลบหนีจากการกระทำของคุณได้ เนื่องจากตัวละครของคุณถูกสร้างขึ้นจากการกระทำของคุณในอดีต และคุณทำสิ่งเหล่านี้เพราะนิสัยถูกสร้างขึ้น โดยการกระทำก่อนหน้านี้ นิสัยก็คือพลังชนิดหนึ่ง ที่ควบคุมชีวิตของผู้คน เมื่อบุคคลไปสู่มิติที่ห้า ย่อมไม่อยู่ในห้วงเหตุและผลอีกต่อไป เขากลายเป็นสิ่งที่คาดเดาไม่ได้อย่างสมบูรณ์ การดำรงอยู่ของเขาสวยงามขึ้น เมื่อเขาเริ่มใช้ชีวิตทุกขณะ ด้วยเจตจำนงเสรีของเขา นี่คือสิ่งที่สิทธัตถะรู้สึกภายใต้ต้นโพธิ์ เขาไม่ได้เป็นทาสของกรรมอีกต่อไป ไม่เป็นเชลยของเวรกรรม การคำนวณและผลที่ตามมาอีกต่อไป เขาเป็นอิสระจากสิ่งทั้งหมด อย่างไรก็ตาม ชีวิตยังคงดำเนินต่อไป เมื่อหายใจเข้า เขาก็รู้สึกถึงกลิ่นหอม ในอากาศที่นุ่มนวล เมื่อหายใจออก เขาเห็นเงาของเมฆเคลื่อนตัว อยู่เหนือต้นไม้สูงในป่า ฉันจึงเน้นย้ำถึงความสำคัญของสติ เมื่อคุณก้าวขึ้นสู่มิติที่ห้า ทุกครั้งที่คุณทำ มันไม่ใช่คำถามของการทำซ้ำ การกระทำก่อนหน้านี้ คุณมีเจตจำนงเสรีที่สมบูรณ์ ตอนนี้มันขึ้นอยู่กับคุณแล้ว ที่จะลงมือ และไม่มีใครสามารถคาดเดาได้ ว่าคุณจะลงมือทำอะไร ในมิติใหม่ของชีวิต ถึงกระนั้นหลายคนยังไม่เข้าใจว่า จิตวิญญาณหมายถึงอะไร พวกเขาอาศัยอยู่เพียงมิติเดียว การเคลื่อนไหวจากสิ่งที่รู้ไปสู่สิ่งที่รู้ ตอนนี้คุณต้องย้ายจากสิ่งที่รู้จัก ไปยังที่ไม่รู้จัก และนั่นดูเหมือนกับพวกเขา ราวกับว่าคุณกำลังบ้าคลั่ง ราวกับว่าคุณกำลังเต้นรำอยู่บนภูเขาไฟอย่างบ้าคลั่ง อันที่จริง มันเป็นคำตอบเดียวสำหรับปริศนาทั้งหมดของการดำรงอยู่ ที่คุณก้าวข้ามความไร้เหตุผลแบบสองมิติ ไปสู่มิติใหม่ของการเป็น ซึ่งการกระทำทั้งหมดของคุณ เต้นเหนือความคิด เหนือคำบรรยาย คุณคือปัจจุบัน คุณไม่ได้สร้างอนาคตใดๆ เพราะคุณคือปัจจุบันแล้ว ดังนั้น หากคุณทำอย่างมีสติตอนนี้ สิ่งทั้งหมดจะแตกต่างออกไป มันมีความงามในตัวของมันเอง นี่คือสิ่งที่เกี่ยวกับการเลื่อนระดับ การเลื่อนระดับไม่ได้เกี่ยวกับความสำเร็จในอนาคต คือการมีสติรู้ทันปัจจุบัน การเลื่อนระดับหมายถึงการตระหนักถึงสิ่งที่คุณไม่รู้ ซึ่งเป็นจิตสำนึกของคุณเอง เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ